สวัสดีครับผม ยามเบ็ดปลาไหลกับพรานไหมครับมื้อนี้ครับผม เอ้า อย่าว่าหลังแรกดึงเลย
เฮ็ดอะไรพุ่น
เฮ้ย อีหลีบ่วะ
คือไปพุ่น
จึกบ่ อุ้ย ตึง ตึง มาแล้วครับ มาแล้วครับ ไปยังสละ สายยาว เฮ้ย หลังแรกก็ทีมีแต้มเลยบ่พราน
โอ้ย
ลงไปโลด
เออ เปียกคักๆ
โอ้ย ข่อยมาใส่เดียวยังลงไปฮอดกลางมันเด้อ กลางร่อง เหลืองบ่ครับ เหลืองบ่ครับ เหลืองหรือเหลี่ยมสินะ
เอา
เอา อิหยัง
ดึงมาของเลยนี่
โอ้ ว่ามันสายยาวคัก เป็นจั่งใด ฮอยหลุดฮอยร่อนบ่ก็ได้นะ
เจ้าฮอยร่อนนะ
พรานมากบ่มาตีปลาบ่วะ
เนาะเนี่ย
โอ้ ว่ามันสิได้แต้ม ปาดกองเขาอ้อยหนูแม่ ว่ามันยังอยู่หลัง จั่ววะ โอ้ พุ่น
ถึงความเดิน
มันเปลี่ยนแล้ว มันเปลี่ยนที่ข่อยบ่ใส่ ข่อยก็ขี้คร้านนำ หึ มันแม่นละติ
นั่นเราของใหม่
โอ้ย พอแล้วงานย้อนน้อยน้องไง กลับหลังบ่บัดนี้บ่
กลับหลัง กลับหลังหัน วันวิวาห์
ครับ เดี๋ยวย้อนกลับไปทางนั้นครับผม
ก็ลอยไปไกลแท้บัดนี้ โอ้ย
อุ้ย
ไม่
ดึงอุ้มทุ่ม ไปฟังพุ่นจะบ่ไกลกว่าบ่ หึ เหยียบหญ้าเอาน่ะ รักหนูเลย คือโพดเลยเนาะ โอ้ย
ปลาเดือดดึงบ่
บ่ บ่ ปลาไหลแล้วมันจิลือน่ะ
นอนอยู่นั่นน่ะ
ตัวปลา เออ นั่นเห็นบ่
นอน
โอ้ย ครับผม น้ำใสเห็นนอนแล้ว บอกแล้วว่าปลาไหลดึงจูโจงจ้ะ
น้ำใสหลาย
เอาครับ ได้แล้วครับ ถ้วยนึงครับ ผัดนะ
ใส่ผักหลายให้จังหน่อย ผักหลายให้จังหน่อยนะ
อู้ บ่น้อยเด้อ
น้อยดอกเด้อ
แนมลงไปยังปลาไหลน้อยมันเลิกอะ
เลยสวยอยู่เด้อ
แนมลงไปคือปลาไหลน้อยมันบ่น้อยเด้อครับ น้ำลึกเห็นน้อยๆ พุ่นแล้วเนาะ ลูดปึ๊ดออกพุ่นแล้วเนาะ บ่ได้ยามนะครับ ใส่เบ็ดปลาไหล ดึงไว้ <laughs> ยุงหลาย เวลามันถือ ยุงเจาะหัว
จอดมาใส่กับแห้งเนาะ เอามีโซ่แล้วครับ
นะ โอ้ ใส่ขดลังอะ กิน
บ่น้อยเด้ บ่น้อยเด้
กินเลิกเลยใส่ขดลังอะ ไป มาแล้วครับ มาแล้วครับ
จากหลังมา สาม สี่
หัวก็ได้สี่
สี่หลัง งานบ่ไหว หนักบูด
ต่อครับ เอา หลังนี้เป็นยังไงครับผม
นิ่ง
โอ้ย สายยาวอาจสิ
นิ่งวะ
โอ้
นิ่ง โอ้ย
ผ่านครับ
แฟน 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 มันแฟนเนี่ย หาไม่เท่า
แม่นบ่เนี่ย
แม่น
โอ้ย บ่จือ สายยังคือเก่าอยู่
สายนอน
โอ้ย
อันดึงไปขี้ดินไม่เป็นไร
พ่นยาเข้าล้างถังบ่ร้อนครับเนี่ย แบบ <laughs> ล้างถังยาฆ่าหญ้าบ่ร้อนครับเนี่ย
เห็นเลยว่ะ
โอ้ย เสียดาย
เขา
เขากำลังงามครับผม
เกี่ยวกันก็นี่เด้
โอ้ย ก็ โอ้ย เขาดีครับเนาะ นี่เขาแบบเนี้ยได้หลายนี่ แต่ว่ามาเสียนี่แล้วครับผม
งามงาม
เจ้าของก็นอนบ่หลับอยู่สองมื้อ
เออ นิ่งเว้ย
เอามันจะกินดีอะเนาะ
หกปลาหกดี
น้ำใสหกดี
แล้วปลาลูกคอกคือตาย
ใส่
ปลาน้อย
ตายบ่
ปลาลูกคอกตายเลย
โอ้ นั่น ยาฆ่าหญ้าไหลลงหมด เหลืองเออเฮ้อครับ ล้างถังบ่ร่อนครับแบบนี้ หรือบ่ซั่นก็ผสมยาพิษครับ
หมู่นี่ไปใส่ เมียกินเบิดแล้ว
บ้า เนี่ยมันสิกินได้ ปากท่อ ปากท่อ
ปากท่อ
บ่มัน
ธนบุรีเลย
โอ้
ปากท่อธนบุรีเห็นหมดเนี่ย น้ำใสหลาย
เอ้า ลองนี่ปลาคือบ่กินเบ็ดวะ
นิ่งวะ
เอ้า ดึงอยู่วะอันเนี่ย ทรงตึงๆ งั้นบ่เนี่ย ฮะ
ไม่เห็นตายไปน่ะ ข้างข้างหญ้า
โอ้โห <laughs> ห้าขวด
ขาวๆ
ลมพัดมาตัวเนี่ยเนาะ
เห็นขาวๆ อยู่ แทนที่สิหลายนะ หม่องนี้สิ ขนมหลายๆ มีน้อย ลอง ถ้าไม่ไปเคลียร์ถึงอันนี้
โอ้ หุ่น หุ่น
หุ่นมันลากไปสิ
อีเรียม
ปลาลูกคอกได้นี่
อีเรียมอันไหนสิมา อีเรียม
หมู่ปลาลูกคอกได้นี่
ตาม อันนี้ปลาไหล
ไข่เงา
เกี่ยวกับปลาลูกคอก
จะลงทางพุ่นติ
ขี้เด็กน้อยมันก็ยืดมาเลย
ลองดู อีเหลี่ยม
ดึงรถสายเบ็ดเฮาไหมบ่นั่น
นี่ว่าลาก
น่ะ
ซื่อๆ เด้อ นี่ว่าลากไปซื่อๆ เด้อนั่นน่ะ
โอ้
โอ้ ลากไปซื่อๆ ว่านี่แหม ปลาน้อยเนาะ
เจ๋ง ก็สั่นจะปลาคอหน่อย แต่ปลาคอใหญ่อมแล้ว
ไปใช้พวกมันลังนี่ พุ่น นอนอยู่พุ่น
โอ้ย บักใหญ่ตัวน่ะ
พุ่น บักใหญ่เด้อนั่นน่ะ ปาด บักขนาดอยู่เลิกๆ เด้อนั่นน่ะ
อันนี้ขนาดหางมาสั่นเถอะไว้
เออ บ่กันไปหอดหัวเราอ่ะ
หางครับผม เลี้ยงอุ้ยเฮ้ย ยอดใจครับ
นี่ฮะ
อันนี้หางเนี่ย
ไต่เหอะ ไต่เหอะ พ่น พ่มจมด้วยพุ่น
นี่ แค่หางครับ แค่หาง
นะ เป็นแบบมันใช่ไหม
แค่หางท่าน หัวสิซ้ำใดครับ
เรามาฆ่างาใหม่
โอ้ บ่แม่นหางหรอก มองแปะคอแล้วล่ะ <laughs> แปะคอแล้ว
เอาของงาใหม่ไว้
มันขดย้อน
ไม่
มันหักขึ้นมาเลยบ่ได้บ่
ไม่ลำนี้แล้ว จำไปพิงอยู่พี่เนาะ โอ้ย ขากดู เล่าไปไหน อ้วนบึกดู คุ้ม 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 คุ้ม
โอ้ย หุ่นครับผม
เอ้ย แต่หัวกับแห้งแล้ว
มันแข็งเกียร์ดีเนาะ
โอ้ย ไปนั่นพุ่มคักโพดอะ
เออ โอ้ย
ไปยืนล่องกันแช่น้ำคัก
ครึ่งโลได้บ่ตัวนี้ฮะ
คักอยู่เด้เนี่ย เบิ่งแต่ฮอดบ่ฮอดหัวโปโลปก
น่าจะครึ่งโลได้ครับตัวนี้ครับ
หัวโปโลปก
อุ้ย บักเหลียงไงครับ
หาควงอีกก็นะ
ไอ้
ต่อ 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 แต่ว่าเอาไม้นี่ไป
เกินแล้วครับ เหลือแล้วครับ
ไปเอานั่น
เหลือกินแล้วเช้าเนี่ย
บ่ได้ใช้ผักหลายแล้ว
ทีแรกว่า
ตลอดนะ มุมสำคัญนะ
อันสุดท้ายแล้วบ่เนี่ย
ว่ามันสุดท้ายแล้วล่ะ
เหลือแต่อันพุ่นละติ พี่ต้อยเอาอันพุ่น เดี๋ยวไป ไม่ไปเคลียร์เบื้องหลังนั่นครับ
พ่อนี่โป้นี่แหละ อยู่หนองจอก เจ้าคือไปไกลแท้ล่ะ ปลาคือบุญ
ผมมองครับ มีตัววะ
แขน
โอ้ย หล่อนแจกแทรกครับ
แขน
เดี๋ยวสรุปผลงานกันครับผม เดี๋ยวมาสรุปผลงานกันครับผม 20 หลังครับ พรานไหม จัดไปสองแต้มงามๆ ครับผม
แต้ม
ไงครับ นี่ตัวนี้ครับผม ครึ่งโลได้อยู่ครับผม เอาคลิปนี้ครับ ฝากไว้ส่ำนี้กันพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับผม สวัสดีครับ